ดูหอมเตะจมูกเลย
ลูกเท่าไหร่
ลูกละ 5,000 บาทไม่ได้ 5,000 เยนนะ 5,000 บาทครับเรื่องจริง
เราซื้อทำไม 5,000 บาท
เอาเข้ามาเลย เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบกินผลไม้ผมก็อยากให้เขาได้กินผลไม้บ้างเขามีปัญหาสตรอเบอรี่ผมซื้อมากผมซื้อสตรอเบอรี่เนี่ยนะก็คัดมาให้เลยจากทั่วโลกอเมริกาเกาหลีออสเตรเลียก็แล้วบอกว่าเปรี้ยวทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยก็ซื้อไอ้แบบยี่ห้อเดียวกันเนี่ยราคาเท่ากันเนี่ยไม่เคยบอกว่าเปรี้ยวอุ้ยชอบกินชอบกิน
ไม่จริงไม่จริงตอนนั้นไปญี่ปุ่นครั้งล่าสุดมีหน้าผู้ชายคนนึงแปะอยู่บนนี้ ฟิลเจ้าของฟาร์มโหยเขาบอกกันว่าโอ้หวานเจี๊ยบ โอ้เราเหมาเลยเหมาหมดนี่เลยนี่เขาก็ให้หนูเปิดก่อนเลยน้องครับรับรองครับหวานแน่นอนก็หยิบคำแรก
ไปถึง
กัดไปปุ๊บ หนูเคยกินเลมอน
เฮ้ยคลิปนี้มีอยู่คลิปนี้มีอยู่
และนี่ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะ
อร่อยไหม
เปรี้ยวสุดๆเลยค่ะ
นี่ไงเขาอาจจะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าเปรี้ยวมากนะครับการันตีความเปรี้ยว
ฟังนะคะทุกร้านที่จะมาโกหกมิวกี้ว่าสตรอเบอรี่ของคุณหวานมากหรือน้ำส้มแท้อย่ามาเล่นกับฉัน
เอาเว้ย ผมก็เลยจัดมาให้
นี่เท่าไหร่
นี่ 1,200 ตรงนี้ก็จะมี 1 2 3 4 5 15 ลูกอันนี้ 2L อันนี้ 1,500 อันนี้ 3L 1,800 และวันนี้
เปรี้ยว
ลูกนี้ ลูกเดียวนะ 5,000 บาทตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่สายพันธุ์พิเศษและนี่คือล็อตแรกของปีต้องจองกันข้ามปีที่มาคือมาจากจังหวัดกิฟูนะฮะ
เหมือนไหม
มานี่ดิมานี่
<laughs> แกเน่ถามว่าคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ลูกนี้จะทำให้พี่ได้เงิน100,000กับคุณแดนนี่
100,000ค่าอะไรครับ
ถ้ากินแล้วหวานหนูโอนให้พี่เลย10,000
โอ้โห
แต่ถ้ากินแล้วเปรี้ยวพี่โอนให้หนู100,000
เอามั่นใจเพราะตัวเนี้ยยี่ห้อนี้เลยนะเขาแย่งกันทั้งญี่ปุ่นแล้วก็แย่งกันทั่วโลกมีแค่เจ้านี้เจ้าเดียวฟาร์มนี้ฟาร์มเดียวมาจากจีฟูแล้วก็ตัวเนี้ย
แต่หนูไม่ จังหวัดจีฟู
มาจากจังหวัดอะไรคะ พัฒนาสายพันธุ์กว่าจะออกตลาดเนี่ย13
อ๋อ
ปีถ้าเราจะทำแบบรีวิวแบบแดนเนรมิตเราก็ต้องไม่ธรรมดานะฮะตัวนี้ความหวานของเขาเนี่ยมากกว่าสตรอเบอรี่ทั่วไปของญี่ปุ่นนะ13 เท่าเขาเคลมกันแบบนี้ลองดมนี่กลิ่นอโรมาได้อีก5 เท่ามันเป็นสายพันธุ์พิเศษเพราะฉะนั้นมันเลยแพงไงกว่าจะปั้นออกมาได้แต่ละลูกเริ่มจาก3ตัวนี้นะฮะนี่คือสตรอเบอรี่ที่เรียกว่าสายพันธุ์สโนไวท์ไอ้3ตัวนี้เหมือนกันแต่คนละไซส์เริ่มจากตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แบรนด์นี้คือแบรนด์สโนไวท์อาวายุกิ ท้าพิสูจน์คุณภรรยา หยิบเลยคนละลูก มานี่นะ อันนี้ตัวแรก
พอกินเสร็จให้พูดว่าเปรี้ยวหรือหวานพร้อมกัน
โอเค
โอเค
1 2 3
หวาน
เปรี้ยว
หวานแต่ไม่หวานสุดมีปลายเปรี้ยวอยู่
มีปลายเปรี้ยวเลย
มันมีแบบกรอบๆนิดนึง
หืม อะไรนะ
ร้านเราขายร้านเราขาย
หวาน
อันนี้เริ่มลูกละ100 กว่าบาท มามีอ่ะ
แกะเถอะ
ลิ้มรสไว้1 2 3
หวานมีปลายเปรี้ยวนิดนึง
เหมือนกัน เอาง่ายๆว่ารสชาติเหมือนกันเพียงแต่ได้ไซส์ที่ใหญ่กว่า ตัวที่3เชิญครับ ดมกันดม เฮ้ยหวาน
เหมือนรักษาอาการเดี๋ยวเสียตังค์
มานะ
หวานแต่ก็ยังมีเปรี้ยวนิดนึง
เป็นเรื่องปกติของสตรอเบอรี่นะ
ลูกเงินแสน
การเน้นมาด้วยดีกว่านี่ เฮ้ย ว้าว it's very big ลูกฟัง daddy
ชิมเอาอย่างงี้ฟังลูกฟังแม่นะลูกชิมโอเคไหมไม่ต้องฟังใครไม่ต้องฟัง daddy ไม่ต้องฟังหมามีเอาความรู้สึกของลูกเปรี้ยวมาก
หวานมาก หวานมาก
บอกพี่ว่ามันเปรี้ยว
ให้กระเด็ดชิมก่อนเลยโอ้
กัดกัดกัด
หวาน
รสชาติเป็นไงเงียบ
หวาน ทีนี้ถึงตามหมับมีแล้วฮะสตรอเบอรี่ลูกนี้ที่ว่ากันว่าหวานที่สุดในโลก ทีมงานตอนนี้ลุ้นกันประมาณ8ชีวิต
อีกสักครั้ง
<laughs> ผมยังไม่รู้นะเพราะผมก็ยังไม่เคยชิมนะชีวิตนี้ยังไม่เคยชิมเลยนะไอตัวเนี้ยแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคำตอบจะเป็นยังไงนะกินกันไปครึ่งลูกคือมิกกี้13 เท่าจริงป่ะ
จริง จริง
เย้10,000 บาท 10,000 บาทโอนเลยโอนเลยโอนเลย
โอนเลยโอนเลย เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์โทรศัพท์
อ้าว
หวานแบบไม่มีทิฏฐิอ่ะ จะพยายามแบบ แอคเปรี้ยวมันก็แบบไม่ได้
สุดจริง
เฮ้ยแบตหมดโทรศัพท์มันโอนไม่ได้ เอาเลขบัญชีคุณมาพิมพ์มาเอาไปไหนอะ
ไปหาเลขบัญชี
ไปหาเลขบัญชีเหรอ มันหวานมากเลยอะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก คือดูกล่องก็รู้แล้วว่ากล่องสีทองอลาม
อันนี้ยอมรับเลยนะคะ เหมือนกินที่ญี่ปุ่นเลยอะ
มาค่ะ มิลกี้ปอน
อ๋อ
มันหวานมากเลยว่ะ
นะ
ห้างเงี้ย5,000ก็ยอมซื้ออะ
สรุปครับผมวันนี้ท้าพิสูจน์สตรอเบอรี่น่าจะนะแพงที่สุดในโลกเป็นไงครับ
หวานค่ะ
วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมนะฮะชอบคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตั้งสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับได้ชมกันใครวันนี้ไปก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แจกช่วงลาบปากเหมือนเดิม
เฮ้ย เฮ้ยกินเลยกินเลย เป็นไง
อร่อยค่ะ
นะครับ
นี่
หมดเลยกันหมดเลย
กล่องละ 1,200 1,500 และ 1,800 คุณเลือกครับ
นะ
นี่นะจานเลือกเลยอันนั้นเลยอันใหญ่เลย เนี่ย มันจะมีกรอบๆนิดนึงนะแต่มันหวานนะ
หอมผมรู้สึกว่าสตรอเบอรี่มันต้องมีเปรี้ยวหวานอยู่ในตัวผมว่าอันนี้ก็ครบนะหวานจะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่า
เนี่ย